นะคะมาชิมขนมหวานกันหน่อยค่ะ ขนมอินโดนีเซียมาตาบัคมานิสค่ะ ละมุนลิ้นนะคะร้านแรกค่ะในพื้นที่ของจังหวัดยะลากระแสแรงยอดขายปังสร้างงานสร้างอาชีพค่ะ สำหรับเมนูอาหารหวานที่เป็นกระแสดังเอาใจคนที่ชอบกินของหวานและชีสในขณะนี้ที่เห็นอยู่ค่ะคือมาตาบักมานิสหรือที่เรียกกันว่าแพนเค้กอินโดนีเซียค่ะหลังจากที่ทางร้านนะคะได้นำมาเปิดขายในพื้นที่ของตำบลสเต็งนอกซึ่งเป็นสาขาแรกและสาขาเดียวในพื้นที่ของจังหวัดยะลามีประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยต่างแห่กันมารอคิวซื้อกันอย่างคึกคักค่ะเป็นเมนูขนมหวานแนวสตรีทฟู้ดซึ่งลักษณะโดดเด่นนะคะก็เป็นแพนเค้กชิ้นใหญ่มีแป้งที่เป็นเอกลักษณ์เนื้อนุ่มและมีชีสที่มันนัวลงตัวค่ะไส้ทะลักที่จัดเต็มด้วยส่วนผสมของเนยนมข้นช็อกชิพและถั่วลิสงนอกจากนี้ก็ยังมีชาเย็นแบบชาเย็น Slurpee ที่เข้มข้นหอมใบชาค่ะที่นำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซียที่ขึ้นชื่อต้นๆลำดับต้นๆของโลกเลยนะคะมาปรับรสชาติให้เข้ากับคนไทยเสิร์ฟคู่กันเลยค่ะเพิ่มความอร่อยอร่อยเข้ากันอย่างลงตัวมีให้เลือกหลากหลายหน้านะคะทั้งหน้าคลาสสิกที่เป็นไส้ถั่วช็อกโกแลตและชีสค่ะรวมไปถึงหน้า lover สำหรับคนรักช็อกโกแลตและแบบสไตล์ไทยๆอย่างเมนูปอดควายขนมชื่อดังจากในพื้นที่จังหวัดตรังค่ะและไส้สาคูมะพร้าวแป้งหอมใบเตยในส่วนของราคาค่ะเริ่มต้นอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทไปจนถึงราคาสองร้อยห้าสิบบาทแล้วแต่หน้าแล้วก็ท็อปปิ้งที่เลือกค่ะส่วนชาเย็นก็จะอยู่ที่ราคาเริ่มต้น ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาทค่ะทางด้านของเจ้าของร้านคุณวรวิทย์ชุมทองค่ะเล่าให้ฟังว่าลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดีมากๆค่ะตอนนี้ใช้แป้งวันละสามสิบกิโลกรัมค่ะได้แป้งประมาณสองร้อยแผ่นต่อวันไม่คาดคิดเลยค่ะว่าจะได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆจากลูกค้าสำหรับสายหวานสายชีสสายชาไม่ควรพลาดค่ะสามารถแวะเวียนมาซื้อกันได้ที่ร้านสตาร์มาตาบักมานิสละมุนลิ้นค่ะร้านตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบทับหนึ่ง ตำบลสเต็งนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเปิดให้บริการทุกวันนะคะตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือติดต่อทางเพจละมุนลิ้นมาตาบักมานิสได้ค่ะ
ค่ะ